มาแสนโชว์สิครับโชว์สิ เป็นยังไงนะแสนแต้มแรก
แต้มแรกครับ ใส่งามงามพี่น้อง
เยี่ยม
ครับเด้อ
สวยใสสวย
กดเหลืองครับกดเหลืองกดเหลือง
เป็นเหลือง
ใส่สวยสวยงามครับ
โอเคครับผม
ครับผม
นะแสนโชว์สิ สองแต้มพร้อมกันเลย นี่
มาทานครับ
มาตรฐานมาครับไอ้ยัน
เยี่ยม
ของเท่ของเท่
แท้เลยครับ
บักเอฟเลยบักเอฟเลย
เก่าแล้วครับ เมื่อ นี้ก็เนี่ยสามสิงเก่าเลยครับเด้อ
ไหนสามสิงครับผม
ครับ
สามสิงเหมือนเดิม เอาเอียงวะ
โอ้น้ำขัง
มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายเลย
เอามาอีกแล้วครับสามตัวที่สามตามมาติดติด
ครับ
ดู
ตามมาเลยครับ
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยังมันปลดเลยนะครับ
ยังมาในปลดเลยครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดูดูดู มันครับมัน ลองกันคันกุงลอดลั่งคันกุง โชว์ดูหน่อยแสน
เยี่ยมครับเยี่ยม ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
นี่เรื่อยๆครับผมเหยื่อปลากดสามสิง
สุดยอดครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ใส่สวย
สวยครับ
แสนโชว์นิดหน่อย
ครับผม
ไหนเพียกเพียก โอ้ยบ่เห็นนะเพียกอยู่ไกลหดเว้ย บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นเอาขึ้นพร้อมกันแล้วครับสองแต้ม เยี่ยมเยี่ยมครับผม สโลแกนวางเลยก่อนนะแทน เยี่ยม
เยี่ยม
<laughs> มาอีกหนึ่งแต้มครับผม
ผมบอกแล้วครับว่าเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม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 
เยี่ยมครับ
เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆ
เรื่อยครับมือนี้กับเหยื่อตกปลากดสามสิง เยี่ยม
มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม
มาแล้วนะครับ
ใสสวยเลยใสสวยเลย นาแสนทำการปลดให้หน่อยครับผม เหยื่อตกปลากด
สามสิงครับ
เกือบ <laughs> เยี่ยมย่างเดียว
สโลแกนเขา
มาแล้วครับผม รอกรั่นคันกุง
ลอกลั่นขั้นโค้งครับโอ้ใส่สวยครับผม
โอ้โห โอ้ย
ใส่สวยครับ
ใส่
โอ้ยใส่งาม
สุดยอดไข่เต็มท้องเลยปะ
ไข่เต็มท้อง
สุดยอดครับ
ไข่ดึง
เอ้าท้องมันใหญ่เนาะ
เงี้ยว่ามันกินเงี้ยวบ่
บ่ตัวเมียตัวเมีย
บ่รู้จักยี
<laughs>
ถ้าเรียกไปอย่างมาวะ ครับผม
เยี่ยมครับผมเยี่ยม
เยี่ยม
ดอกลั่นคันโกงโอ้ย
โอ้ใส่สวยอีกแล้วครับตัวนี้
ใส่เท่าเดิมใส่เท่าเดิม
ตัวแม่ตัวผู้ตัวนี้
แสงเพียกอะ โอ้ยมันขาดปะเนาะ
ตัวแม่ตัวผู้
ตัวแม่คือเก่าทองไง
อ๋อเป็นว่าตัวแม่เด้อ
เยี่ยมปะเยี่ยม
เยี่ยมครับ
<laughs>
หลอกลั่นคันโกง
เยี่ยมเยี่ยม
ครับผม
มีแต่รุ่นนี้เด้พี่ ตัวผู้ตัวนี้พี่นะแทน
หูอีกนะครับว่าตัวผู้ได้ตัวนี้ เอาครับ เป็นว่าตัวผู้เนาะตัวนี้
มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม
โอ้เปียกเปียกเปียก
ว้าว
โอ้ยใส่สวยแต่
โอ้ยแสน โอ้ยบ่แมนบ่แมนบ่แมน โอ้
มามันเอาอีกแล้วก็อยู่ปวดแท้
ใช้ผายใช่ไหมแสน
นี่ครับนี่ครับ ใช่ปะ
นะแสนปวด เยี่ยมครับผมเหยียบตกปรากฏสามสิง
เป็นมาตัวผู้ครับตัวนี้
ผูกับท้องบ่ไง
เยี่ยมนะครับ
<laughs> มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
มือนี้ที่ ชนุมานนะครับมือนี้ มาแล้วครับ ใส่สวยครับผม
นี่
ใส่สวยนะครับ
สวยๆครับโอ้
อุ้ย
ขาดพอดี
เบ็ดขาดเลย
<laughs> สายหน่อยสายหน่อย
ครับเบ็ดขาดเลยครับมันดีนแห้งเลย
โอเคครับผมเยี่ยม
เยี่ยมครับผม กะ
นี่ครับผิดคิวครับผม
ครับผม เยี่ยมเราครับ
เหยื่อครับเหยื่อปลากด เหยื่อตกปลากดสามสิง
แล้วตอนนี้
ปลาขาวปลาขาวก็กิน
ฝนที่ตกแล้วนี่
<laughs>
<laughs> โอ้ฝนก็ได้
ครับผมผลงานเต็มติกเหมือนเดิม เยี่ยม